โจรมาแล้วโอ้โห โอ้ แล้วบ้าดูแลตัวเองได้ใช่ไหม อุ้ยไม่ได้ละไม่ได้ละ แบบนี้ไม่ได้ละ อือหือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีนะวันนี้ก็อยู่ในเกม roblox ด่านเลี้ยงฟอปป้านะ ผมเล่นมาจะแบบว่าเออ <coughs> แบบว่า เพิ่งได้ ลูกศรกดได้นี่มานะโอ้โหเยอะมากจ้อยเลย ผมซื้อเจ้าน้องหมานี่ ดาวให้ฟอปป้าแล้วก็โล่ให้ฟอปป้านะ อ่ะแล้วก็เพื่อเอาเครื่องเปลี่ยนจากขี้ฟอปป้าให้กลายเป็นปุ๋ยนะ เออลืมไป อันต่อไปนะคือเจ้าตัวนี้ บิ๊กฟุตจิน มีสิบร้อยพันหมื่นแสนหนึ่งราคาหนึ่งแสนบาทนะ เนี่ยนี่อยากได้เนี่ยฟอปป้ากันเนอร์เนี่ยกันเนอร์หนึ่งกันเนอร์สอง ป๊อปแคท ก็ชาวไร่มีเพียบสารพัดเอาเนี่ยมาได้แล้ว หรือว่าพ่อไม่ดันให้ก่อนดีเอาฉากจบ ไม่เอาดีกว่าไหม หรือว่าเอาดีหรือไม่เอาหรือว่าเอาดีหรือว่าไม่เอาหรือว่าเอาดีหรือว่าไม่เอา คิดได้หน่อย อืม เอายังไงดีกันเอาไหม เอาเรื่องก่อนดีกว่า วู้อันนี้ ไหนพ่อป้า เดี๋ยวต้องยืนยืนยาวต่อไป เอาอันนี้ อันนี้ เอาใส่เข้าเตาอบ ใส่ใส่ใส่ ขนมปังก็ใส่ด้วย ว้าอีกาปัง นอนทับอยู่ เออเดี๋ยวไปเดี๋ยว โอเค โอโอเล่ เล่ตุ๊ก เราไปจ้างไปจ้างไปจ้างไปทางนี้ ติดก็ดึงไปดึง อ่ะใช้นิ้วเดียวก่อนใช้นิ้วเดียวไปก่อน เงา กันเนอร์กันเนอร์ คูณหนึ่งสองคูณป๊อปป้าเงินสด หยุดไอเทมแบบสุ่ม ก็ได้ หยุดไอเทมแบบสุ่ม อย่าปึ้งอย่าปึ้ง แล้วก็เอาเจ้าโดเจ้า เบอร์เกอร์นี้ ป๊าป้ากิน กดไปด้วย อ่ะฮะเก้าเก้าละจะเก้าเก้าละ จะหนึ่งร้อยละ อ่ะฮะเงินเร็วขึ้นละ กันเนอร์หนึ่ง หืม อะไรอย่างนั้นหรอ อืมเรื่องธรรมดานี่ ที่จะเป็น กันเนอร์สองได้ละ เพิ่มมาทีละสิบ ทีละสิบทีละสิบ กันเนอร์สองมา ก็เตก อัตโนมัติแล้วก็ มินัสด้วย มินัสไหมวะ เอาไปดูที่สีหัวเราะมันเงียบ เงียบนะเพื่อน มันเงียบมึงดูเป็นไปวะเนี่ยเพื่อน
คุณเก่ง
โอเค โอเค มาเล่นต่อ โอ้โห ห้าหมื่นเลย ไปถึงห้าแสนห้าแสนห้าแสน พ่อค้าเดินทางปรากฏขึ้นทุกสามวัน อย่าชูกำลัง พร้อมสู้ พร้อมไม่พร้อม เตรียมดาบพร้อมต่อสู้ โอเค อ๋อยังไม่พออีก ดักอยู่ข้างหลังมันนี่แหละ เมื่อไหร่จะเช้า เช้านานมาก
กินข้าวไหม เอาเออกิน ปั๊บปั๊บเลยนะ
อืม อะไรจะมาเนี่ย ตัวร้อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืมจังหวะนั้นอืม โดนออกไปเนอะเอา วิ่งวิ่ง โอเคโอเคโอเค มันมาก็ไปยังเลย เดินไปเผชิญหน้าเลยรอบนี้ คนต่อไป คนต่อไป เออ ไม่ ไปไปหามันดิไปหามัน
ไม่ยาวะ
ตอนนี้จะหยุดเอง
บีที่เรา
ไม่ได้เออ เอาไม่จะได้ไปเลย โลมันตายเองดีกว่ามัน เออตาย รอมันตายเองดีกว่าไหม อุ้ยโดดสูง มาแล้ว นี่มากับเลือดเยอะซะด้วย เมียวเมียวเมียว ยุอ่ะโอ้ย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  แล้วแล้วก็ไม่ได้ เพราะว่าจะตาย เซฟไว้ก่อน ความสุข เหลือหนึ่งแล้วโอ้โห Help me Help me Help me ลอยมาไม่หยุดแล้ว king bingus ลอยมาไม่หยุดแล้ว คือไปช่วยข้างในดีไหมเนี่ยอ่ะ เออคือซื้อดาบแล้วไปช่วยข้างในเออข้างในกับพ่อป้าดีกว่า ความคิดดีว่ะความคิดดี ส่วนข้างนอกให้ให้กันเออ gunner หนึ่งและ gunner สองยิงเออยิง king bingus ไปเฮ้ยยิงได้นะเจ้าหเจ้าหมาก็ไม่น่าจะไปกัดด้วยละมั้งผมไม่เคยเห็นหมากัดเออ king bingus เลย แต่เขาน่าจะกัดเออกัดแหละ กินข้าวก่อนแล้วลูกกินข้าวก่อน เขาตายหรือยัง นัวเกือบแล้วโอ้นัวเจ้าหมาไปกัดด้วยเจ้าหมาไปกัดด้วยแตกแตกแตกจังหวะนี้ ออกไปเผชิญหน้านี่ ท้ายก็ตาย ดูสิ ยูหวยแตกกูไม่ได้หวยแตกมึงดูกูฆ่า king bingus มาได้แล้ว หลังเนี่ยปล่อยออกมาไม่หยุดเลยนะเนี่ย
ยาปี
หืม เดี๋ยวนะตกมาตกเล็กเข้าบ้าน อย่ามา นี่มาเข้ามาช้า เอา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  โอเค ไหนที่รางวัล ไหนจัดวันที่จัดวางที่รางวัลวะเนี่ยนี่มันอยู่ตรงนี้ป่ะ นี่ก็อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วทำไม มันถึงไม่มา ฮะ คนเออแค่ลาว เราที่ลาว สองล้าน สองล้านกว่า แพงไปไหนเนี่ยเพื่อน สี่ล้านกว่าโอ้โหค่ากูเหอะ สี่ล้านกว่า เออเออนี่มันไม่ใช่ป๊อปป้าตั้งหน่อย ไหนป๊อปป้าวะ นี่ไงป๊อปป้า ไม่ ไม่รู้ที่ใครส่งจดหมายอะไรมา ยูหวยแตกแล้วโอ้กูบอกว่ากูไม่ได้หวยแตก กูมือกันเนอร์หนึ่งกันเนอร์สองนะ
เรา
เราบ้านเราเราบ้าน
เย้เดี๋ยวบ้าน
ร้อยมัน มีสอง สองแสนห้าหมื่นเลย สองแสนห้าหมื่นยัง สองแสนห้าหมื่นละ
พอแล้วไปลงลงลง
เอาไม่ไม่ได้โอเค แล้วก็ไปซื้อทรงนุ นี่ ได้เยอะๆ แบบบึ้มบึ้ม เก็บมา เยี่ยม
ไปมูมากไปมูมากไป
เยี่ยม เออแล้วจะให้พ่อป้าทำไมกูมึนอีกแล้ว มึนอีกแล้ว
พอแล้วเหนื่อยอ่ะ แล้วลองนั่งเล็บ
เออนี่ก็ ลากันแค่นี้ก่อน